ศกต่อไป วันนี้มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นภาพ อาตมานั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ราชดำเนิน โดยนำคำของพระนักเทศน์วัดสุทัศน์ ซึ่งท่าน สื่อสารมาถึงอาตมาผ่านระบบไลน์ ท่านนั่งพูดผ่านไลน์ประมาณสามสิบนาทีบวกกับอีกประมาณยี่สิบนาทีเบ็ดเสร็จห้าสิบนาที พระนักเทศน์วัดสุทัศน์ พูดเรื่องราวต่างๆนานาให้อาตมาฟังนะ อาตมาก็ฟัง มีประทับใจอยู่หลายเรื่อง มีเรื่องหนึ่ง คำที่พระนักเทศน์วัดสุทัศน์ ได้กล่าวก็คือฝึกปฏิบัติหัดปฏิเสธ กรุณาฟังอีกครั้งหนึ่ง ฝึกปฏิบัติ หัดปฏิเสธ อีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ฝึกปฏิบัติหัดปฏิเสธ อันนี้อาตมาว่าเป็นคำที่เฉียบคมและ น่าจะน้อมนำมาสู่การประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง อาตมาก็เลยเขียนเป็นบทกวี วาทะพระนักเทศน์ เรียนให้ทราบว่าเป็นพระนักเทศน์วัดสุทัศน์ เข้าใจว่าหลายท่านน่าจะรู้จักดี อาตมาไม่ได้ขออนุญาตท่านไว้ก่อนว่า จะนำชื่อท่านมาเผยแพร่จึงขออนุญาตพูดเป็นกลางๆว่า เป็นวาทะของพระนักเทศน์วัดสุทัศน์ความว่าเนี่ยอาตมาเขียนเองนะ ฝึกปฏิบัติ หัดปฏิเสธ พระนักเทศน์พูดดี มีคุณค่า ปฏิบัติยืนหยัดธรรมนำศรัทธา ต้องหาญกล้าปฏิเสธกิเลสคน ต้องหาญกล้าปฏิเสธกิเลสคน ผู้ใดซื้อรถหรูแพงถวายพระ สมควรจะปฏิเสธด้วยเหตุผล อย่ายกย่องฉลองยศด้วยรถยนต์ อาจวันหนึ่งตกถนนมรณา อาจวันหนึ่งตกถนนมรณา กรุณาฟังอีกนะ วาทะพระนักเทศน์ ฝึกปฏิบัติ หัดปฏิเสธ พระนักเทศน์พูดดีมีคุณค่า ปฏิบัติยืนหยัดธรรมนำศรัทธา ต้องหาญกล้าปฏิเสธกิเลสคน จริงๆคำว่าก่อนจะปฏิเสธกิเลสคนเนี่ยต้องผ่านการปฏิเสธกิเลสตน ให้ได้ก่อน ถ้าเราผ่านการปฏิเสธกิเลสตนต่อเต่านอนหนู เราก็จะมีความสามารถในการปฏิเสธกิเลสคน ถามว่าเป็นพระเนี่ยต้องปฏิเสธกิเลสคนไหม จริงๆอย่าอย่าว่าแต่พระเลย ใครก็ตามแม้แต่คนธรรมดาก็ต้องปฏิเสธทั้งกิเลสตนและกิเลสคน จึงจะประสบความสำเร็จในชีวิต ฝึกปฏิบัติ หัดปฏิเสธ พระนักเทศพูดดีมีคุณค่า ปฏิบัติยืนหยัดธรรมนำศรัทธาต้องหาญกล้าปฏิเสธกิเลสคน ผู้ใดซื้อรถหรูแพงถวายพระ สมควรจะปฏิเสธด้วยเหตุผล อย่ายกย่องฉลองยศด้วยรถยนต์ อาจวันหนึ่งตกถนนมรณา เป็นภาพที่อาตมานั่งอยู่ที่ ท่ารถ เมล์ กำลังรอรถเมล์สายหกสิบ กับนวมินทร์เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ เรื่องของเรื่องคือมีโยมคนหนึ่งถวายรถให้กับ มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน พุทธเมตตาธรรมอ้อมน้อย เป็นรถยนต์อายุสามสิบปี โยม เป็นรถยนต์อายุสามสิบปีเจ้าของคือสามีของผู้ถวายเนี่ยเสียชีวิตแล้วอะ โยมผู้หญิงอายุแปดสิบกว่าปีเจ้าของรถอายุสามสิบกว่าปี เป็นรถเก๋ง ที่ท่านเจ้าคุณนักเทศวัดสุทัศน์ท่านดูภาพแล้วบอกว่าเป็นเก๋งเป็นรถเบนซ์ญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันนี้หายากมาก เป็นรถเก่าใครที่สะสมรถเก่าเนี่ย ก็จะ ก็จะต้องการรถประเภทนี้ปรากฏว่าโยมท่านนี้โทรศัพท์มาถึงอาตมา และถวายรถคันนี้ กับอาตมา จริงๆกับอาตมานี่ไม่ได้แปลว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของอาตมานะ เป็นของมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนเป็นของพุทธเมตตาธรรม และอาตมาก็มอบให้กับ พระที่พุทธเมตตาธรรมเนี่ยใช้รถคันนี้สำหรับการนั่งไปบิณฑบาตและกลับจากบิณฑบาตตอนแรกคิดว่าสภาพรถเนี่ยน่าจะ เอาแค่ ในวัด และออกไปปากซอยประมาณหนึ่งกิโล ไปกลับไปกลับระหว่างในวัดกับปากซอยก็พอแล้วเพราะสภาพรถเนี่ยสามสิบปี แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของพุทธเมตตาธรรมเนี่ย สามารถดูแลสภาพรถ ให้ขับมาส่งอาตมาจากอ้อมน้อยมาส่งที่ราชดำเนินเมื่อสองวันเนี้ย โอ้สภาพรถใช้ได้เลย แต่อาตมาก็เกรงใจว่าถ้าจะไปส่งถึงมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน ระยะทางจากอ้อมน้อยหกสิบกิโลเมตรเนี่ยเกรงว่า สภาพรถสามสิบปีจะไปไม่ไหว อาตมาก็เลยให้ส่งแค่ราชดำเนินและรอรถเมล์สายหกสิบจะไปต่อที่นวมินทร์ จริงๆตอนแรกว่าจะให้ส่งที่ ส่งที่เนี้ยที่ผ่านฟ้า ท่าเรือแล้วก็ล่องเรือไป แต่ก็นั่นแหละก็เปลี่ยน เป็นรถเมล์สายหกสิบ ท่านจันทร์กับคุณบอยและคุณเต้ย รอรถเมล์ที่ราชดำเนินรอสายหกสิบแต่ในที่สุดก็ขึ้นสายสี่สิบสี่ หมายความว่ารถเมล์สายหกสิบไม่เห็นไม่พบก็เลยขึ้นสายสี่สิบสี่กำลังบอกกับพี่น้องนะว่า เราได้เรียนรู้อนิจจัง ความไม่เที่ยงตอนแรกจะลงเรือต่อมาเนี่ยจะไปสายหกสิบในที่สุดไปสายสี่สิบสี่ บันทึกว่าวันที่ยี่สิบหก พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด เทศและฉันที่อ้อมน้อยแล้ว โดยสารรถสามสิบปีส่งราชดำเนิน ด้วยรถเก่ามากจึงให้ส่งแค่นี้พอ ท่านจันบอยเต้ยรอรถกลับนวมินทร์สายหกสิบไม่มาสักทีจึงขึ้นสายสี่สิบสี่แทนลงบางกะปิแล้วต่อได้เดินไกลดีมาก ได้เดินไกลดีมาก คือในช่วงต่อรถเนี่ยเราได้เดินแล้วเดินไกลมากและนั่นถือว่าเป็นภาคบังคับที่ดีนะ อาตมามีสุภาษิตอยู่ประการหนึ่ง ได้ดีด้วยเดิน ได้ดีด้วยเดิน ประมาณนั้นอ่ะก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าให้พี่น้องฟังที่พูดเรื่องนี้บ่อยๆเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะ เพราะอาตมากำลังพูดเรื่องรถหรูด้วย และอาตมากำลังพูดเรื่องนี้ ควบคู่กับเรื่องรถหรู กำลังจะบอกกับพี่น้องว่า ชีวิตของพระเนี่ยต้องไม่แพง ชีวิตของพระต้องเป็นต้นทุนต่ำแต่คุณธรรมสูง จะสังเกตว่าถ้าชีวิตใครก็แล้วแต่ ถ้าต้นทุนต่ำเนี่ยที่สุดคุณธรรมสูง แต่ท่านต้นทุนต้นทุนสูงเนี่ย เผลอๆคุณธรรมต่ำ พี่น้องสังเกตดูนะ ถ้าต้นทุนต่ำเนี่ยคุณธรรมสูง ต้นทุนสูงเนี่ยเผลอๆคุณธรรมจะต่ำ เอออาตมาขอเล่า คนคนหนึ่ง ซึ่งมาร่วมชุมนุมอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ เป็นลูกคนค่อนข้างมีอันจะกิน อยู่ที่จังหวัด ยะโมโคราช ปรากฏว่าท่านมีที่ดินเจ็ดไร่ ริมถนนใหญ่ ริมถนนมิตรภาพ โยมประมาณสิที่ดินเจ็ดไร่ ริมถนนมิตรภาพ ราคาน่าจะประมาณสักเท่าไหร่ เจ็ดไร่ ริมถนนมิตรภาพ ฝนตกใช่ไหมแม่เจ้าประคุณ ฝนตกก็หลบฝนสิเป็นอะไรไปล่ะเนาะ นั่นแหละ ฝนมีหน้าที่ตก เรามีหน้าที่หลบนั่น หรือถ้าไม่หลบฝนมีหน้าที่ตกเราก็มีหน้าที่เปียกอ่ะ <laughs> มีใครคนหนึ่งได้พูดไว้เมื่อไม่นานมานี้ ทำให้เรามานึกถึงพระไตรปิฎก ฝน ย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีฉันใด ราคะ ย่อมรั่วรด จิตที่ไม่อบรมดีแล้วฉันนั้น อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อ รอให้พี่น้องนั่งหลบฝนให้สบายใจก่อน ปรากฏว่าชายคนนี้ตั้งแต่ยังหนุ่มและ แม้จะเป็นลูกคนรวย แม้จะเป็นลูกคนมีอันจะกินนะนะ มีมรดกมีทรัพย์สิน เงินทองเยอะ พอสมควรแล้วก็เป็นคนดุเข้มงวดด้วย เป็นคนที่เล่าให้อาตมาฟังว่า อยากรวย และอยากได้กำไรอยากประกอบธุรกิจให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยแต่ในใจก็คิดว่า ถ้าฉันมีเงินทองมากแล้วเนี่ยฉันก็จะไม่ใช้เงินทองเพื่อตนแต่จะไปแจกจ่ายเจือจานแก่เพื่อนมนุษย์ แต่ปรากฏว่าท่านผู้นี้เนี่ย เลือกที่จะบริจาคที่ดินเจ็ดไร่ ริมถนนมิตรภาพ ให้แก่อโศก คือสมาคมผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยให้แก่อโศกอโศกนี่หมายความว่าองค์กรส่วนกลางนะที่ดูแลกิจกรรมกิจการของอโศกอยู่ บริจาคเสร็จสับเรียบร้อยพ่อหนุ่มคนนี้ก็ตัดใจนะ ไม่ ไม่มีสาเปโข แปลว่าไม่มีความเยื่อใยอะไรอาวรณ์กับ ที่ดินเจ็ดไร่ที่ตนเองบริจาคแต่ประการใดณวันหนึ่ง อโศกตกลงกันว่าเอ๊ะที่ดินนี้เนี่ย เป็นที่ดินราคาแพง ถ้าเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเงินและเอาเงินมาสนับสนุนอโศกเนี่ย จะดีไหมจะได้ไหม ผลจากการตกลงก็ปรากฏว่า นำที่ดินนี้เปลี่ยนเป็นเงิน ได้เงินเบ็ดเสร็จเนี่ยตกประมาณสามสิบหกล้านบาท สามสิบหกล้านบาท ฟังนะ จริงๆมันประมาณสี่สิบล้านบาทนั่นแหละแต่หักลบอะไรอะไรแล้วอะเหลือประมาณสักสามสิบหกล้านบาทเน็ตเน็ต แล้วก็เงินสามสิบหกล้านบาทนั้นก็สนับสนุนอโศก ทั้งหมด ทั้งหมดไม่เหลือแม้สักบาทเดียวอะ มีคนกระซิบบอกกับเจ้าของที่ดินคนนี้ว่า คุณไปขอพ่อท่านสักสองล้านสิ ไปขอพ่อท่านน่ะสักสองล้านน่ะ โถ คุณไม่ทราบอะไรอ่ะอย่าว่าแต่สองล้านเลยไปขอสักสิบล้านพ่อท่านก็ให้ <laughs> แต่ถ้าไปขอยี่สิบล้านพ่อท่านก็ให้อ่ะถ้าไปขอทั้งหมดเลยพ่อท่านก็ให้อ่ะอาตมายืนยันนะพ่อท่านเป็นเช่นนั้น ปรากฏว่าชายคนนี้ ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนใกล้ๆว่าให้ไปขอพ่อท่านสักสองสักสองล้านเพราะว่าที่ดินที่ตนเองบริจาคเนี่ยราคาสามสิบหกล้าน ชายคนนี้ไม่ขอพ่อท่านสักบาทเดียวอ่ะ ไม่ขอพ่อท่านสักบาทเดียวอะทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบจนๆมาเป็นผู้รับใช้อยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์เนี่ยตั้งแต่วันแรกๆแห่งการชุมนุม แล้วก็เป็นคนจนๆเจียมๆกระจอกกระจอก บอกว่าสิ่งที่ผมกลัวมากคือผมกลัวรวยอะ <laughs> สิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดคือผมกลัวรวยอะ แล้วสิ่งที่คนรวยกลัวมากที่สุดอันนี้ท่านผู้นี้เป็นคนพูดให้เรามาฟังเมื่อกี้นี้นะ สิ่งที่คนรวยกลัวมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมโยม กลัวจนนะ สิ่งที่คนรวยกลัวมากที่สุดก็คือกลัวจนนะ แต่ท่านผู้นี้เนี่ยที่บริจาคที่ดินให้กับอโศก และอโศกขาย สามสิบหกล้านและตนเองไม่ขอพ่อท่านโพธิรักษ์เลยสักบาทเดียวอะ ทุกวันนี้ก็มีความสุขกับความจนเขาใช้คำพูดฟังมากอาตมาฟังเขาคุยเมื่อกี้นี้ ผมพยายามจะตามหาความจน ผมพยายามจะตามหาความจนแต่ปรากฏว่าปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าหน้าตาของความจนเป็นอย่างไรอ่ะ โอ้ ผมพยายามตามหาความจนเนี่ยแต่จนกระทั่งปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าความจนเป็นอย่างไรอ่ะโอ้แสดงว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาแทบไม่มีเงินอยู่ในความดูแลของตนเองสักเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าเวลากลับบ้านเนี่ยนะเดี๋ยวใครๆก็เอาของมาให้กิน เวลาอยู่ที่นี่เนี่ยคนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเขาอะก็พยายามที่จะยัดเยียดเงินนะนะให้เขานำมาใช้สอยแทนที่เขาจะใช้นำนำเงินนั้นมาใช้สอยเป็นส่วนตัวเขากลับเกื้อกูลบรรดากาดบรรดาพี่น้องที่มาร่วมดูแลในสถานที่ชุมนุมแห่งนี้โดยพยายามไม่เก็บกักเงินไว้เป็นส่วนตน เพราะเป็นอะไรที่อาตมาได้ฟังแล้วรู้สึกประทับใจมาก สรุป เขาพยายามตามหาความจน แต่จนกระทั่งบัดนี้ก็ไม่รู้ว่าความจนนั้นมีหน้าตาเนื้อเนื้อตัวเป็นอย่างไรเพราะยิ่งทำตนจนนะนะคนก็ยิ่งให้ เพราะคนไว้วางใจ คนยิ่งให้ตนเองก็ยิ่งยิ่งให้ต่อ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง พระนักเทศวัดสุทัศน์ที่อาตมาเอ่ยถึงนี่แหละ ท่านเป็นพระที่มีปฏิปทาอยู่อย่างหนึ่ง คือท่านพยายามไม่เก็บสะสมทรัพย์สิน ที่เข้ามาถ้าเล่าว่า ด้วยความที่ว่าเป็นนักเทศ บางทีไปเทศในงานแห่งหนึ่ง มีคนติดกันเทศหนึ่งแสนสามหมื่นบาท ท่าน พูดผ่านไมโครโฟนว่า จริงๆแล้วเนี่ย ทำแบบนี้เนี่ยโกรธนะโมโหท่านใช้คำว่าโมโหนะ ทำแบบนี้โมโหนะ เพราะอะไร ถ้าติดกันเทศหนึ่งแสนสามหมื่นบาทเนี่ย ก็จะเล่าลือกันไปหมดว่าท่านเจ้าคุณนะนะ นิมนต์ท่านเจ้าคุณมาเทศ และต้องติดกันเทศถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ถามว่าแล้วคนจนเนี่ยนะจะมีโอกาสนิมนต์ท่านเจ้าคุณไปเทศได้ที่ไหนอย่างไรเล่ามีแต่คนรวยเท่านั้นน่ะที่จะนิมนต์ท่านเจ้าคุณไปเทศ เพราะฉะนั้น หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเนี่ยเอาคืนไป ไปดูแลงานศพ เหลือไว้ ห้าพัน บาทเนี่ยดูแลผู้ชายที่ติดตามอาตมามาสองคนเนี่ย เนี่ยเขาจะต้องมีค่ารถค่าน้ำมันอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่จ่ายเขาแค่สองคน ห้าพัน บาทก็พอ ส่วนเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น เนี่ยเอากลับไปเอาคืนไป นั่น โยมฟังพระในระดับท่านเจ้าคุณพูดแบบนี้เนี่ยโยมรู้สึกชื่นใจไหม โยมรู้สึกประทับใจไหม พระแบบนี้มีอยู่นะ พระดีๆมีอยู่นะพระที่ไม่งกไม่โลภไม่เห็นเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยมีอยู่นะ แล้วก็ไปเทศที่ไหนที่ไหนเนี่ยเลือกที่จะไม่รับเงินค่ากัณฑ์เทศ แล้วก็ใครติดค่ากัณฑ์เทศก็เอาไว้ที่วัดนั้น เอาไว้สนับสนุนสถานที่แห่งนั้นเนี่ย ปรากฏว่าทุกวันนี้พระภิกษุรูปนี้ก็ยัง มีศักยภาพในการช่วยเหลือในการดูแลสังคม คนก็สนับสนุนเข้ามาเรื่อยๆแต่ท่านก็เอาไปดูแลสังคมทำอาหารถวายพระ ถวายคน เลี้ยงดูบริหารจัดการต่างๆอาตมาจึง อยากจะฝากบอกกับพี่น้องด้วยสุภาษิตเพราะท่านสมณโพธิรักษ์ได้กล่าวไว้ว่า คนจน ทำจนคือหมายความว่าทำตัวเป็นคนจนเนี่ยอาจรวย คนจน ทำตัวเป็นคนรวยเนี่ยยิ่งจน คนรวย ทำตัวเป็นคนรวยเนี่ยอาจจน ส่วนคนรวยทำตัวเป็นคนรวยขอโทษคนรวยเนี่ยทำตัวเป็นคนจนเนี่ยยิ่ง ยิ่ง ยิ่งรวยแสดงว่าโยมฟังอยู่จึงตอบถูกนะ อ่ะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง อาตมาเคยมาพูดบนเวทีนี้สักสองสามครั้งแล้วครั้งนี้ขออนุญาตพูดท่ามกลางสายฝนส่งกระแสจิตรำลึกนึกถึงพ่อท่านสมณโพธิรักษ์สมณะผู้นำพาคนไปสู่ความจน จนที่สมบูรณ์จนที่สมบูรณ์ ความว่า คนจน ทำตัวเป็นคนจน อาจรวย คนจนทำตัวเป็นคนรวยยิ่งจน คนจน ทำตัวเป็นคนรวยทำตัวเป็นคนรวยอาจจน คนรวยทำตัวเป็นคนจน ยิ่งรวย เพราะนั้นเมื่อได้มีโอกาสฟัง เพราะท่านสมณโพธิรักษ์ตรงนี้แล้ว นั่น อาตมา ทำกระดาษบอกเวลา หายจ้อยพัดไปกับสายลมฝนแต่เดาว่าน่าจะเป็น สองทุ่มห้านาทีจบเหลือสิบนาที ขออนุญาตประกาศบอกกับท่านทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ให้ได้รับรู้ความจริง ตามความเป็นจริงว่า วันนี้อาตมาได้เจอผู้ชายคนหนึ่งเมื่อกี้ได้พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งไปแล้วนะ แล้ววันนี้อาตมาได้เจอผู้ชายคนหนึ่ง เป็นอดีตผู้จัดการธนาคาร แห่งหนึ่ง เคยเป็นผู้ผู้จัดการธนาคารสอง สองธนาคาร สองสาขา ปัจจุบันนี้ชายคนนี้มีชีวิตอยู่กับการขี่จักรยานนะ และในที่สุดตั้งแต่วันแรกแห่งการชุมนุม ขี่จักรยานจากราชบุรี บ้านของตนเองนะ มาร่วมชุมนุมตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้เป็นอดีตผู้จัดการธนาคารนะเป็นอดีตผู้จัดการธนาคารนะ โยม ถ้าโยมเห็นใครคนใดคนหนึ่ง แต่งตัวแบบเรียบง่าย มารับใช้เป็นเจ้าหน้าที่รปภนะ กลางคืนไม่หลับไม่นอนนะคอยดูแลเอาใจใส่ คอยไล่ชายจรจัดที่พยายามทำทีเป็นเข้าห้องน้ำผิดมาเข้าห้องน้ำผู้หญิงอ่ะ นั่นแหละเขาจะคอยทำหน้าที่ดูแลเอาใจใส่ เขาจะพวกรปภของเราเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่กาดเนี่ยคอยดูแลเอาใจใส่แม้กระทั่งผู้หญิงบางคนเนี่ยเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยประตูล็อกออกไม่ได้รปภของเราก็ดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดจนกระทั่งช่วยดูแลผู้หญิงซึ่งประตูล็อกออกไม่ได้ ทำให้สามารถออกมาได้กลางคืนเดินตรวจ อย่างขมีขมันขม่ำสม่ำเสมอ กลางวันเนี่ยนอน หลับพักผ่อนเอาแรงอ่ะปรากฏว่า ร้อนก็ร้อน นอนก็นอนเป็นอะไรไปล่ะไม่มีห้องแอร์ให้นอนเป็นอดีตผู้จัดการธนาคารสองสาขาจนเกษียณบัดนี้อายุท่านผู้นี้เกษียณมาห้าปีแล้วขี่จักรยานขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่งนะขี่จักรยานจากราชบุรีนะ มาที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์และมาเป็นผู้รับใช้เป็นคนจนกระจอกกระจอกท่านบอกว่าลูกสองคนเนี่ยโอนเงินมาให้ตอนนี้ยังไม่ได้ไปกดเงินที่ธนาคารเลยยังไม่ได้ไปกดเงินเลยถามว่าทำไมไม่กดเงินลูกโอนมาให้ อยู่ที่นี่ไม่ต้องใช้อะไรอะ ข้าวก็มีกินนะนะ อะไรต่อมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยถ้าไม่ต้องใช้เลยอะอยู่ที่นี่เนี่ย ไม่ต้องใช้เงินก็อยู่ได้แต่ลูกก็ยังเอาใจใส่โปรดสังเกตไหมคนดีๆเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ลูกดีอะ คนดีๆส่วนใหญ่จะได้ลูกดี ส่วนใครบางคนเนี่ย ลูกติดยาบ้าง ลูกลอกข้อสอบบ้าง หรือลูกอะไรต่ออะไรบ้างเนี่ย ก็ คือถ้าเราทำดีนะ ลูกเนี่ย ก็จะอยู่ในภายใต้ร่มโพร่มไทร ภายใต้ร่มโพร่มไทรแก่เราอะ แล้วลูกก็จะกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่อยู่ในธรรมเนี่ยโอกาสที่ลูกจะอยู่ในธรรมเนี่ยสูง ถ้าพ่อแม่อยู่ในอธรรมหรือไม่มีธรรมเนี่ย ลูกโอกาสที่จะไขว้เขวออกไปจากธรรมเนี่ยสูง เพราะนั้นจึงไม่แปลกแต่ประการใดที่อดีตผู้จัดการธนาคารเนี่ยโยมอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้ากับคนที่มารับใช้ ดูแลสถานที่แห่งนี้นะ หลายคนเป็นด็อกเตอร์นะ ให้เราเองปริญญาตรียังไม่จบเลยนะ หลายคนเป็นด็อกเตอร์แต่ด็อกเตอร์เหล่านั้นเนี่ยทำงานแบบติดดินนะนะ แต่งตัวเหมือน คนบ้านนอกธรรมดาธรรมดาไม่ติดยึดผูกพันกับสถานะแห่งความเป็นด็อกเตอร์ของตน อาตมาว่าคนแบบนี้เป็นคนที่น่ายกย่องเป็นคนที่น่าสนับสนุนน่าสรรเสริญแต่พวกนี้ไม่ติดสรรเสริญด้วย บางทีทำงานแล้วเนี่ย เป็นผู้ที่ทำหน้าที่แล้วทิ้งโดยไม่ทิ้งหน้าที่โอ้จับจิตจับใจมากเลย เมื่อสักครู่นี้ มีท่านผู้หนึ่งไปพบกับอาตมา บอกว่าท่านจันทร์ขอคำคมเนี่ยจะเอาไปเขียนติดเวลาไปชุมนุมมานะ อาตมาก็เลยนำคำคมของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ มอบให้เขียนว่า ถ้าไม่ลดกิเลส กู้ประเทศไม่ได้ อีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นคำของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ ถ้าไม่ลดกิเลสกู้ประเทศไม่ได้ อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ลดกิเลสกู้ประเทศไม่ได้ อันนี้เป็นคำของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ และข้อความตอนหนึ่งเผยแพร่โดยพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เป็นคำของใครก็แล้วแต่เป็นอนุอาตมาเหมารวมว่าเป็นคำของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ก็แล้วกัน สังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้ อ่ะฟังครั้งที่สองนะสังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้ ครั้งที่สาม สังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้ พูดถึงสังคมเลวเนี่ยอาตมาได้พูดให้กับท่านผู้นี้ที่มาขอมอตโต้ฟัง นอกจากให้คำของครูบาอาจารย์ได้แก่พ่อท่านสมณโพธิรักษ์แล้ว อาตมายังให้ถ้อยคำของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตด้วยความว่า สังคมไทยอ่อนแอเพราะ หนึ่ง อ้อนวอนร้องขอ สอง หวังผลดลบันดาล สังคมไทยอ่อนแอเพราะ อ้อนวอนร้องขอ สอง หวังผลดลบันดาล สังคมไทยอ่อนแอเพราะ หนึ่ง อ้อนวอนร้องขอ และหวังผลดลบันดาล อันนี้คือสมเด็จปอประยุทธ์โต และภาษิตต่อไปของสมเด็จปอประยุทธ์โต คือ คนไทยอ่อนแอเพราะ หนึ่ง ไม่ใฝ่ความรู้ สอง ไม่สู้สิ่งยาก หนึ่ง ไม่ใฝ่ความรู้ สอง ไม่สู้สิ่งยาก สองประการนี้ทำให้คนไทยอ่อนแอ และสุดท้าย อีกสองนาที อาตมาได้บอกมอตโต้ของตนเอง ไปว่า มอตโต้ของตนเองคือสุภาษิตของตนเองความว่า ส่งเสริม ผักไร้สารต่อต้านคนไร้ศีล โยม เราส่งเสริมผักไร้สาร แต่เราต่อต้านคนไร้ศีล โยมเห็นด้วยกับอาตมาไหม ส่งเสริมผักไร้สาร ต่อต้านคนไร้ศีล แล้วมีอีกสุภาษิตหนึ่ง อาตมาได้กล่าวว่า เราจะ ลงโทษ คนผิด โดยไม่มีจิตถือโทษ สุภาษิตอีกครั้งหนึ่ง เราจะลงโทษ คนผิด โดยไม่มีจิตถือโทษสรุปก็คือลงโทษแต่ไม่ถือโทษ หรือทำโทษแต่ไม่ถือโทษ นะพี่น้องรู้สึกจะชอบสุภาษิตนี้เนาะ คนเมตตาจะต้องทำโทษคนผิดนะ ไม่ใช่ปล่อยให้คนผิด ทำอะไรแบบผิดๆอยู่อย่างนั้นนะโยมทราบไหมทำไมเด็กชายณรงค์จันทร์เศรษฐีจึงสอบได้ที่หนึ่งแทบทุกปีอ่ะ เพราะวันแรกที่เข้าโรงเรียนเนี่ย ครูเชื้อเอี่ยมสำอางเนี่ยใช้ไม้เรียวหวดนิ้วมือของเด็กชายณรงค์จันทร์เศรษฐีชี้ตัวหนังสือผิด ไม้เรียวเพี้ยโอ้โห ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเด็กชายณรงค์จันทร์เศรษฐีสอบได้ที่หนึ่งแทบทุกปีเลยทีเดียวอ่ะ เนี่ยต้องขอบคุณครูเชื้อเอี่ยมสำอางนะจะบอกให้นะ ที่เอาไม้เรียวเนี่ยหวดเปี้ย ที่นิ้วมือของเด็กชายณรงค์เนี่ยชี้ตัวหนังสือผิด ตอนหนึ่งวันแรกเลย โดนไม้เรียวอ่ะ ถ้าไม่โดนไม้เรียววันนั้นเนี่ยจะไม่มีท่านจันทร์ในวันนี้ยืนยัน เพราะฉะนั้นจงทำโทษคนผิด โดยไม่มีจิตถือโทษ ดังนี้แล บัดนี้ ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีแล้ว เดี๋ยวจะมีน้องสาวของอาตมาขึ้นมา ก็เป็นคนลพบุรีที่เวลาพูดมีความเป็นบ้านนอกสูงมาก เว้าซื่อๆแล้วก็ตรงไปตรงมา วันที่วันเสาร์นี้ อาตมาจะไปปลูกป่าที่ร้อยเอ็ด วันอาทิตย์นี้อาตมาจะไปปลูกป่าซึ่งก็คือต้นโพนะที่ สุรินทร์ ทั้งร้อยเอ็ดและสุรินทร์เนี่ยบริจาคที่ดินให้กับมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน อาตมาอาศัยญาติธรรมร้อยเอ็ดอโศก มีอาจารย์อนุสรณ์เป็นต้น เป็นผู้แผ้วถางงานนี้ วันเสาร์อาตมาจะไปร่วมปลูกป่าริมแม่น้ำชีชื่อสวนธรรมลำชี แล้วก็ ที่สุรินทร์เนี่ยนะ โพธรรมแม่สำลี รวมเบ็ดเสร็จสี่ไร่ คนบริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน แล้วเราก็จะปลูกต้นโพให้โตเต็มเมืองจะปลูกต้นโพให้โตเต็มเมืองจะพยายามปลูกต้นโพให้โตเต็มเมือง สุดท้ายขอท่านทั้งหลายจงมีความเจริญก้าวหน้าในธรรมตลอดกาลเป็นนิจเทอญ โอ้อยู่